กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองศูนย์จุดสี่ นะครับผมซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้ง สาม เดือนต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงด้วยนั่นเองครับซึ่งก่อนที่ผมเนี่ยจะเข้ากรมทหารในเดือนหน้าเดือนพฤษภาวันที่หนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งในเดือนเมษายนนี้ผมเนี่ยจะทำการลงคลิปอย่างต่ออย่างต่อเนื่องอย่างเออสักสองวันลงทีหนึ่งสามวันลงทีหนึ่งอย่างนี้บ้างนะครับก็ผมจะลงเยอะๆเลยเองและผมขอยอดยอดผู้ติดตามเนี่ยจากที่อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ย <coughs> ขอแบบเยอะๆเลยนะขอแบบให้ไปถึงร้อยก็ยังดีนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยต้องความสถานของผมคือการสร้างอาชีพบน YouTube นั่นเองนะครับ เพื่อจะได้หาเงินมาเลี้ยงดูพ่อกับแม่นั่นเองนะส่วนนี้ตัวเองก็พออยู่พอกินแต่อีกไม่นานจะลำบากแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครแล้วนะก็เห็นใจผมด้วยอ่าแต่ผมพยายามจะลงนะครับแต่อย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองว่าจะมีไอเดียหรือไม่มีช่างมันเพราะยังไงในคลิปนี้คือ Minecraft Hardcore นั่นเองครับซึ่งพร้อมแล้วไปเริ่มกันไปดูกันเลยก่อนที่เราจะเริ่มกันก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนั่นเองครับดูดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับผมไปเริ่มเลย let's go <coughs> เอาละครับทุกท่านครับเออแล้วครับทุกคนครับไม่ใช่ทุกท่านนะโอเคอันนี้ก็ก็โหลดนะมาอยู่ในโลกนี้แล้วครับซึ่งผมก็ยังอยู่หน้าทะเลเหมือนเดิมและเพิ่มเติมก็คือผมเนี่ยเจอเห็ด และนี่คืออาหารชั้นเลิศเลยนั่นเองนะมันไม่ใช่อาหารชั้นเลิศแต่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนแต่ว่ามันสามารถทำประตูเห็ดได้นะ เอาล่ะคือความสำคัญ ปึ๊บ เราอย่ามัวเวลาเราอย่ามัวโม้นะครับเพราะว่าโหมด hardcore คือห้ามตายนั่นเองนะครับซึ่งอย่างอย่างแรกเลยที่ได้มาแล้วใช่ไหม อันนี้ เอาล่ะทำไอ้นี่ก่อนเลย crafting table ในสำคัญก่อนเลย ไอ้ดาบอะทำที่หลัง แต่เอาไอ้นี่ก่อนขวานก่อนโอเค ดาบไปเลย แป๊บเดียวก้าวหน้าเขาอยู่หินก็จริงก้าวหน้าเขาอยู่หินแล้วทำไม อืม ดินดินเนี่ยเก็บไปด้วย ที่ผมต้องการจะเก็บดินเพราะอะไรรู้ป่ะผมต้องการจะสร้าง อ่า เอ่ออ่าอะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าผมจะผมจะปลูก พืชใน ในถ้ำนั่นเองเออหรือในในใต้ดิน บ้านตัวภายนอกไม่ต้องเน้นให้สวยเราเน้นคือ เราเน้นคือภายในแค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้สวยมากแต่เราเน้นคือให้มันอยู่ได้ ก็คือแบบดูดูดี ในระดับหนึ่งแค่นั้นเองไป ตอนนี้เข้าเขตหนาวก็แล้วอะ วน อีกเข้าเขตหนาวตอนนี้มันไม่เท่าไหร่ประเด็นคือ นี่เลยโอ้ยจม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 ด้วยจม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 หิมะถล่มว้ายตายแล้ว อุ้ยอุ้ยเรามีโอกาสเราแช่แข็งได้ โอกาสเราแช่แข็งได้ด้วย อุ้ยโคตรสมจริง โอ้จมอีกจมอีกแล้ว อุ้ยสมจริงจัด อุ้ยสมจริงจัด โคตรชอบเลย โอ้ อะไรวะ หมู เอาดิ อะไรอะกระต่ายเหรอ ไว้ก่อนไม่เอาดีกว่า มันน่ารักเกินไป หมูน่ากินกว่า เอามามาคิดอู้แต่ว่าเมื่อกี้สมจริงจริงจริงโอ้ย ไม่ไม่ไม่อย่าหนี ต้องใช้จริงๆไม่พูดถึงก็เจอ มันช่างน่าสำรวจจริงๆก็นึกคำพูดอยู่ว่าจะพูดอะไร เอาละได้ที่พร้อมแล้วผมบอกว่าบ้านเสร็จแน่นอน โอ้โหไปมา อย่าหนีอย่าหนี หิว เองต้องให้ เองต้องเกิดมาเป็นอาหารนั้น อืม มีมีกี่เม็ด เอาห้าเม็ดพอ เอาพอ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยพอปลูกเพิ่มเติมแค่นั้นเอง แล้วเราทำเลดีๆก่อน มันไม่ใช่แบบว่าเราเราทำเราทำเลย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หิมะตอนเนี้ยผมดูแล้วว่าหิมะตอนเนี้ยอันตรายคือเราเราสามารถที่จะแข็งตายได้ เพราะเรามีโอกาสที่จะแข็งตายได้ใช่เพราะว่าเมื่อก่อน Minecraft มันไม่มีแบบนี้นะ อันนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกนะหรือมันมีอย่างนี้อยู่แล้วผมก็ไม่รู้นะ แต่พอเวอร์ชันหนึ่งจุดสองศูนย์จุดเออใช่พวกหนึ่งจุดสองศูนย์จุดสี่เนี่ยเราเพิ่งจะรู้ว่ามีแบบนี้ แม่งมีต่ออีก ประเด็นถ้าไม่มีต่อก็ไปต่อแล้วแหละประเด็น เอาละหมดละเอ้ยมีสิบหกพอละเลขกำลังดี เฮ้ย เอามา เตียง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 ต้องมาแล้วเตียงต้องมาแล้ว ไม่รู้หลับนี้เลย เออผ่านไปวันแรกแล้ว ไม่มุด มีวิชอยู่แถวนี้เหรอ ฟักทองแล้ว เอาหนีหนี มาหมดมาหมดมา ไปไป แสดงว่ามันอยู่ข้างล่าง ก็แต่ต้นพวกนี้ขึ้น เอาเราผ่านไปวันแรกแล้วอ่าโอเค แต่ที่รู้คลิปนี้คือต้องผมต้องอาสร้างบ้านเรียบร้อยก่อน ประเด็นคือผมจะหาแถวที่มันโอ้โหเฮ้ยของ My God นั้น เอาละค่อยๆไปก่อนเผื่อลาวาชิบหาย เฮ้ยดอบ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 หมดเลยเอาหมดเลย เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะเอาแบบเฉยๆแบบนี้ไม่ได้ อันนี้คือสร้างประตูนรกโบราณนะครับที่ประตูเก่า แล้วที่มันมีแบบนี้ก็คงจะเป็นแบบพวกชงเอ่อช่วงสงครามอะหรอมั้ง เอาละครบสิบห้าละลุยเลย สองสาม เดี๋ยวทุกคนจะแปลกใจนะครับว่าทำไม อืม นี่วางไว้ละ แต่อย่าพึ่งนะครับแต่อย่าพึ่งนะครับมันยังไม่ใช่ เอาละ เดี๋ยวจะขุดลงไปอีกนะ ประเด็น โอเค เอาแบบนี้ดีกว่าสองประตูสองประตู อืม กระท่อมบ้านนี้ดูดี ช้าหน่อยช้าหน่อยไม่เป็นไร เออ ได้ละเอาละแต่อย่าเพิ่ง แต่ตรงนี้ ทำประตู บันไดทำบันไดลิงนะ มีหก เก็บไว้ก่อน มาได้ละ เอาให้ได้ห้า หนึ่ง นับเลยด้วย หนึ่งสองสามสี่ นี่ผมทำก็คือไอโซนเอ่อโซนชั้นใต้ดินชั้น ชั้นแรกนะครับจะเป็น พื้นที่การเพาะปลูกเกษตรนั่นเองครับ มีแร่ไม่ได้ มันเห็นแล้วมัน ทำคบเพลิงเพิ่ม ค่อยทำ สิบห้าอ่า กะให้กระโดดเลย เอาละกลาง บันไดลิง นะครับ เอาอันนี้ออกมาก่อน ประเด็นคือผมต้องทำเพิ่มก็จริง แต่ที่ผมต้องการ โอ้ย โอ้ เออ เออ ใช่ ประตู ประตูไว้ก่อน เดี๋ยวเราใช้ประตูปิด ปิดใต้ดินด้วย เดี๋ยวไว้ก่อน เก็บ เก็บไปในข้างบน ก็ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้ จึ๊บ จึ๊บ อ๋อ ล็อกมา เยอะอันนี้เลยเหรอ ออกสิ เอาล่ะ คือบ้านทำ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ โอเค ทรงนี้นะ โอเค ทรงแบบนี้ นี่ ก็คือทรงแบบสามเหลี่ยม ลง ลง ใช้นี่เลย กะไปกระโดดเลย ตัวนี้จะเป็นโซนที่เก็บของนั่นเองนะ อ่าทำมาก่อน อันนี้ขอทำ เดี๋ยวดี ไว้ที่เก็บของไม่มีไม่เป็นไรถือว่าเอาไว้คราวหลัง ไม้สเต็กยังมีอยู่ ประเด็นคือผมต้องการจะทำ ที่เกี่ยว ก็คือจอกหินนั่นเอง เดี๋ยวปลูกไอ้นี่ไว้ก่อน ผมปลูกเม็ดข้าวก่อนอ้าวเฮ้ย เรียบร้อยครับทุกคน เอาละ ชมข้างล่างกันก่อน ข้างล่างนี่ยังไม่มีอะไรนะอ่าเพราะว่ามันต้องมีหีบเก็บของส่วนอันนี้ก็จะเป็นจริงหีบเก็บของมีอยู่ข้างบนแล้วอันหนึ่ง จริงอันนี้ก็จะเป็นโซนพวก craft อ่า crafting table แล้วก็จะเป็นพวก อ่าอบ พวกอบอาหารแล้วก็พวกหลอมหลอมแร่นั่นเองนะครับอืม จะเป็นโซนเก็บของแล้วก็ craft ของนั่นเอง เอาละแต่นี้ก็เสร็จไปละ แต่ที่ขาดเดี๋ยวคือไม้ไม่พอนั่นเองครับอ่านี่คือที่นอนที่นอนข้างบนนะ อยู่ข้างบนไว้นี้โอเค เก็บให้หมดเก็บให้หมด เอาละครับทุกคน เดี๋ยวชมกันเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง อ่าละดู เอาให้ติด หมุนเลยสามร้อยหกสิบองศา ชมอีกทีหนึ่ง นี่ครับ อืม นี่คือชั้นแรก ชั้นที่สองก็เป็นแบบนี้ แต่ถามว่าชั้นที่สามทำไหม อยากทำนะ เอาไว้ก่อน มันไม่มีที่แล้วไง เอาละครับ บ้านหลังแรกก็ทำ ก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ก็ขอบอก เว้ยแล้วจะ จะปิดคลิปเนี่ยแม่งเอ้ย หลับก่อนเลย ไม่ไหวแล้ว ไปยังวะ กูยังไม่เดินไปไหนเลย มานี่ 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 เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปขอฟันก่อน มัน มันหลายครั้งแล้ว creeper นี่โจทย์เลย creeper เนี่ยโจทย์เลย เอาละเรียบร้อยแล้วทุกคน เอาละครับทุกท่าน เอาละครับทุกคนครับผม วันนี้ก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้กับ Minecraft Hardcore ในโหมด Hardcore แล้วก็สร้างบ้านเสร็จแล้วครับ นี่คือบ้านทรงกระท่อมนั่นเอง ซึ่งเป็นทรงสามเหลี่ยม แล้วก็เป็นบ้านที่มีชั้นใต้ดินอยู่สองชั้น ส่วนชั้นที่สามเนี่ยจะทำเป็นบ่อตกปลานั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เผลอๆอาจจะทำอะไรเพิ่มอีกนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ